ถึงฉีกกระดาษเพราะอะไร เพราะอะไรครับ อืม
ตรงนู้น
ไม่กระดาษเนี้ยพ่อเห็นหนูฉีกแวบแวบแวบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเละเลยเนี่ย ทำไม
น้องจะเจอตรงกันอีก
โอ้ ไม่รักพ่อแล้วเหรอ
หนูก็รักแม่
แล้วไม่รักพ่อแล้วเหรอ
หนูรักแม่แล้ว
เอาแล้วพ่อล่ะ
ไม่รักพ่อหนูไม่รักปัดหนูไม่รักยน
แล้วหนูจะรักใคร หนูจะรักใครล่ะถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่รักคนไม่ไม่รักไม่รักใครสักคนเลยเหรอ
หนูไปรักน้องบุ้ม
รักน้องปลื้มไหม
รักน้องบุ้ม
อ๋อรักน้องปลื้มคนเดียว
รักน้องบุ้ม
ไม่รักน้องปลื้ม ไม่รักพี่ปรัด ไม่รักพ่อ
แล้ว
ไม่รักแม่ไม่รักพี่เอิญ แล้วหนูจะรักใครล่ะ
รัก น้องบุ้ม
ไม่รักน้องปลื้มด้วยแล้วหนูจะรักใครทั้งชีวิตหนูจะรักใครได้ไหม อืม หนูจะรักใครได้ไหมทั้งชีวิต ห้าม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 เอาห้ามเอาเท้าไปเหยียบเอกสารพ่อน้องปราบ คุณพ่อตีนะครับ คุณพ่อเตือนแล้วนะครับ น้องปราบ ตีไหมตีไหมจะให้ให้พ่อตีเท้าไหม อ้าวตีพ่ออีก โอ้ยนี่คนนี้นิสัยไม่ดีแล้วอ่ะ
หนูก็ไม่รักเบี้ยอ่อนแล้ว น้องไม่รักนาย
ไม่รักพี่เอิญแล้วมาตีพ่อทำไมล่ะ
แต่น้องไม่รักนายแล้ว
แล้วมาตีพ่อทำไมไม่รักพ่อไม่ไม่รักแม่ไม่รักพี่เอิญ ไม่รักพี่ปัดไม่รักพี่น้องปลื้มแล้วมาตีพ่อนี่นะ มันใช่ไหมล่ะลูก พ่อถ่ายคลิปไว้แล้วนะเอาไว้ประจานตอนโตเด็กคนนี้รังแกพ่อ ตีพ่อนี่ นี่นี่เห็นไหม ตีพ่อ เจ็บนะ เอา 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 อืม เอา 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 อืม อย่าไม่ดีนิสัยไม่ดีนะลูกนะ ทำแบบนี้นิสัยไม่ดีนะครับ
ไม่กอดแล้ว ไม่กอดแม่
ไม่ทำแบบนี้นิสัยไม่ดีนะ
แล้วก็ไม่กอดป๊าป๊าแล้ว
ไม่กอดพ่อไม่กอดแม่
กอดพี่อ้อน
ไม่กอดพี่เอิญ
แล้วไม่ น้องจะอยากปัด
ไม่กอดปัด แล้วเห็นกลางคืนเนี่ย ก็ต้องวิ่งมาหาพ่อให้พ่อกอดนอนทุกทีเลยอะ
ไม่ได้
เอ้าทำไมล่ะ ก็หนูให้พ่อกอดนอนไม่ใช่เหรอ
น้องจะดูการ์ตูน
ดูการ์ตูน เปิดดูทีวีไหม
ไม่ได้
ดูจอทีวีไหม
น้องนั่งรถ
ก็นั่นแหละพ่อเปิดรถในจอทีวีให้ดูเอาไหม โอเคไหม
ไม่ดูรถ
ก็นั่นแหละพ่อจะเปิดรถให้ดูเอาโอเคสักครู่ สักครู่สักครู่ นะ
มันรถ
อ่าดีใจไหมดีใจที่ได้ดูการ์ตูน
น้องหลับ ดูรถ